สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สะเทือนแอนฟิลด์นะครับแข้งหงอึ้งเอเกติเก้เก่งเกินคาดสู้สุดใจเดิมพันตำแหน่งแม้เงาอิซักจ่อเสียบว้ายมันเป็นแต่สื่ออิซักบ่ละครับพ่อแม่พี่น้องเอเกติเก้คือเก่งแต่ครับปัตตานีขึ้นใต้น้ำในสนามซ้อมนะครับเมื่อฮูโกเอเกติเก้ ดาวยิงป้ายแดง79ล้านปอนด์ทำเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลต้องทึ่งในฝีเท้าที่เก่งเกินคาดการณ์ระหว่างการฝึกซ้อม สถานการณ์ในแคมป์ฝึกซ้อมของลิเวอร์พูลกำลังทวีความน่าสนใจนะครับเมื่อฮูโกเอเกติเก้กองหน้าคนใหม่ค่าตัวมหาศาล79ล้านปอนด์กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนที่น่าจับตาแม้จะเพิ่งลงสนามในเกมอุ่นเครื่องไปเพียงแค่นัดเดียวแต่รายงานจากวงในระบุว่าฝีเท้าในสนามซ้อมของเขานั้นน่าประทับใจอย่างยิ่งถึงขั้นทำให้เพื่อนร่วมทีมบางคนต้องอึ้งและคาดไม่ถึงว่าเขาจะเก่งขนาดนี้นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับบนเส้นทางของดาวยิงชาวฝรั่งเศสในวัย23 ปีกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเมื่อมีเงาของอเล็กซ์เตอร์อิซักเพชรฆาตศิวดิตจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทาบทับอยู่การที่ลิเวอร์พูลเดินหน้าล่าตัวดาวยิงผู้ซัดเกิน 20 ประตูในพรีเมียร์ลีกมา 2 ฤดูกาลติดต่อกัน ย่อมเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของอาร์เนอ สล็อตยังคงเปิดกว้าง นี่คือเดิมพันครั้งสำคัญของเอกิติเก้เขาต้องเร่งเครื่องพิสูจน์คุณค่าทุกนาทีในสนามซ้อมและเกมอุ่นเครื่องที่เหลือเพื่อแสดงเห็นว่าเขาคือคำตอบที่ใช่สำหรับตำแหน่งหน้าเป้าหรือมีดีพอที่ยึดตำแหน่งตัวจริงในบทบาทปีกซ้ายหากอิซักย้ำร่วมทัพจริงดีกรีของเอกิติเก้ก็ไม่ธรรมดาฤดูกาลล่าสุดกับแอตแทกแฟรงก์เฟิร์ตเขาตะบันไปถึง 22 ประตูในทุกรายการและย้อนไปสมัยรุ่งโรจน์กับแรงในลีกเอิงเขาก็เคยสร้างชื่อจนเป็นที่หมายปองของยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปมาแล้วยันโมบี้ตำนานสโมสรลิเวอร์พูลกล่าวถึงฟอร์มการเล่นในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกว่าเขาดูเป็นนักเตะที่ขยันพยายามหาช่องว่างและสร้างอันตรายให้กับคู่แข่งอยู่เสมอผมมั่นใจว่าเขาจะปรับตัวได้ดีบทพิสูจน์ครั้งต่อไปของเอกิติเก้จะเกิดขึ้นในเกมกระชับมิตรกับแอตเลติกบิลเบาซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญที่เขาจะได้แสดงศักยภาพท่ามกลางศึกชิงตำแหน่งดาวยิงแห่งถิ่นแอนฟิลด์ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นอย่างดุเดือดนะฮะ ผมเชื่ออยู่หรอกครับว่าอาร์เนอร์สล็อตเราสิหาทางออกได้ครับขอให้ปิดดิวอีซักกับพ่อครับพ่อแม่พี่น้องเอามาจับยืนกวนก็ได้ตัวก็สิได้แผนการเรียนเพิ่มเติมตัวน้องพี่น้องเนาะว่าแต่มาก่อนเถอะตอนนี้มันยังบ่ได้อยู่ สื่อแฉอิซักไม่พอใจนิวคาสเซิลผิดสัญญาขวางโอกาสย้ายซบลิเวอร์พูล แตกหักและปัตตานีพี่น้องเอ่ยสื่อแฉนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักไม่พอใจนิวคาสเซิลผิดสัญญาขวางโอกาสย้ายซบหงแดงลิเวอร์พูลอเล็กซานเดอร์อิซักครับกองหน้าตัวเก่งของสาริกาดงนิวคาสเซิล แสดงความต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเป็นเป้าหมายหลักหลังเจ้าตัวต้องการค่าเหนื่อยระดับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่ออยู่กับทีมต่อไปแต่ต้นสังกัดไม่สามารถตอบสนองเงื่อนไขดังกล่าวได้ ล่าสุดคีธดาวนี่นักข่าวสายนิโคเซลของสกายสปอร์ตรายงานมาว่าอิซักกำลังรู้สึกหงุดหงิดผิดหวังและไม่พอใจอย่างมากเพราะเชื่อว่าสโมสรผิดคำสัญญาทั้งในเรื่องการปรับปรุงสัญญาค่าเหนื่อยและการเปิดทางให้ย้ายทีมหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลนะครับได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้น110ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอิซักแต่ถูกปฏิเสธทันทีอย่างไรก็ตามเดลิเมลระบุว่าลิเวอร์พูลยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจและเตรียมยื่นข้อเสนอรอบ2เพื่อปิดดีลนี้ให้ได้ในเร็วๆนี้นะฮะนิวคาสเซิลเอ้ยอิซักใจมันบ่อยากอยู่แล้วเฮ็ดจังไดก็บ่อยู่มามามาเดี๋ยวสิมึงให้เสียวสิดูแลให้ปล่อยมาให้ลิเวอร์พูลเด้ออ้ายสิมึงให้นิวเอ้ย สะเทือนแอนฟิลด์อิซักจอดสมหงแดงด้วยเดียวประวัติศาสตร์นะครับแต่ต้องเลือกระหว่างศักดิ์ศรีเบอร์ 9 หรือเบอร์ตำนานเบอร์ 14 วงการลูกหนังจับตานะครับเมื่อบิ๊กดีลสะเทือนวงการอังกฤษกำลังจะอุบัติขึ้นนะครับเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซักยอดดาวยิงความร้อนแรงมีข่าวใกล้บรรลุข้อตกลงย้ายซบลิเวอร์พูลเต็มทีด้วยค่าตัวที่อาจจะทุบสถิติสูงถึง150ล้านปอนด์แต่ก่อนที่แฟนบอลจะได้เห็นเขาในสนามนะครับยังมีปมสำคัญที่ต้องคลี่คลายเขาจะเลือกสวมเสื้อหมายเลขใดนะฮะ โอ้ยให้มากก่อนจึงเลือกก็ได้ดอกสิเบอร์ใดก็ได้สิยกให้เลยพี่น้องเลย กระแสข่าวการย้ายทีมของดาวยิงชาวสวีเดนสู่ถิ่นแอนฟิลด์ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะนะครับโดยสื่อดังอย่าง TBR ฟุตบอลรายงานตรงกันว่า ตัวนักเตะเองต้องการย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของหงแดงและกำลังรอข้อเสนอที่2อย่างเป็นทางการ แต่ว่าทันทีที่การย้ายทีมเสร็จสิ้นนะครับดาวยิงในวัย 25 ปีจะต้องเผชิญกับโจทย์แรกที่น่าหนักใจไม่น้อยนะครับนั่นคือการเลือกหมายเลขเสื้อเมื่อเบอร์โปรดของเขาทั้งสองหมายเลขต่างมีเจ้าของอยู่แล้ว ซึ่งในใจเบอร์ 9 ปะทะเบอร์ 14 อิซักมีความผูกพันกับหมายเลขสำคัญ2เบอร์ เบอร์ 14 นะครับคือเบอร์ที่เขาสร้างชื่อจนกลายเป็นตำนานที่นิวคาสเซิลโดยได้รับแรงบันดาลใจจากไอดอลอย่างเทอร์รี่ อองรีและโยฮันคัพตอนผมเซ็นสัญญากับนิวคาสเซิลเบอร์ 14 มีความสำคัญที่สุดอิซักเคยกล่าวไว้ เบอร์ 9 คือเบอร์สัญลักษณ์ของยอดดาวยิงที่เขาสวมให้กับทีมชาติสวีเดนและเจ้าตัวยอมรับว่าตระหนักถึงความพิเศษของหมายเลขนี้เป็นอย่างดีผมรู้ว่าเบอร์ 9 เป็นเบอร์เสื้อที่มีความพิเศษ เงื่อนไขชี้ชะตาอนาคตนูนเยสและเกียซ่าคือคำตอบ สถานการณ์ณปัจจุบันนะครับที่ลิเวอร์พูลนะฮะผู้ครอบครองเบอร์ 9 คือ ดาวินนูนเยสและเบอร์ 14 คือ เฟเดริโกเกียซ่าซึ่งก็น่าสนใจว่าทั้งคู่ต่างมีข่าวผูกพันกับการย้ายทีมนะครับ มีรายงานว่านูนเยสได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรในซาอุดิอาระเบียแล้วนะฮะขณะที่อนาคตของเกียซ่าก็ยังคงไม่แน่นอนซึ่งหากใครคนใดคนหนึ่งย้ายออกไปก็จะเปิดทางอิซักได้เลือกเบอร์เสื้อที่เขาต้องการทันทีนะฮะ อย่างไรก็ตามแฟนบอลเดอะคลับต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะก่อนที่จะถึงบทสรุปเบอร์เสื้อดีลประวัติศาสตร์ครั้งนี้ต้องเกิดขึ้นจริงเสียก่อนนะฮะ ยังบ่ท่านได้มีหยังอยู่ก็โอ้ยสิเลือกเบอร์ทาหรอวะ อันแม่นผมก็เสียเบอร์เก่าแล้วพี่น้องมันจึงรอครับคืออยู่ครับ สื่อตีข่าวอาร์เนอร์สล็อตหลงเสน่ห์อิซักตั้งแต่ปี 2019 หวังรียูเนียนค่าตัว 140 ล้านปอนด์ ย้อนรอยสล็อตติดใจฝีเท้าอิซักตั้งแต่ 5 ปีก่อนนะครับจอบตุ้มสถิติกับอังกฤษ 140 ล้านปอนด์ล่าตัวสู่แอนฟิลด์ ตลาดการขายนักเตะนะครับอาร์เนอร์สล็อต กุนซือลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการอนุมัติงบประมาณมหาศาลถึง 140 ล้านปอนด์เพื่อกระชากตัวอเล็กซานเดอร์อิซักยอดดาวยิงฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลมาร่วมทัพซึ่งหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะครับจะเป็นการทำลายสถิติค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษในทันทีแต่เบื้องหลังของดีลยักษ์ครั้งนี้นะครับไม่ใช่แค่ความต้องการเสริมทัพธรรมดาแต่เป็นความประทับใจที่กุนซือชาวดัตช์มีต่อดาวยิงซิวิลิสมาอย่างยาวนานกว่า 5 ปีประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาทุ่มสถิติใหม่ค่าตัว 140 ล้านปอนด์ประมาณ 6,440 ล้านบาทจะทำลายสถิติการซื้อขายนักเตะในสหราชอาณาจักรเลยนะครับ ไม่ใช่รักแรกพบสล็อตประทับใจฝีเท้าของอิซักมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับสมัยที่ทั้งคู่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์แค้นที่ต้องชำระอิซักในวัย 20 ปีณตอนนั้นเคยเป็นผู้ยิงประตูชัยดับฝันทีมอาซัดอันมาของสล็อตในฟุตบอลถ้วยดัตช์มาแล้ว เคารพซึ่งกันและกันทั้งคู่เคยกล่าวชื่นชมสไตล์การทำทีมและฝีเท้าของอีกฝ่ายผ่านสื่ออย่างเปิดเผยนะครับ จุดเริ่มต้นของความประทับใจเมื่อดาวรุ่งดับฝันโค้ชหนุ่มไฟแรงย้อนกลับไปในปี 2019 นะครับอาร์เนอร์สล็อตยังเป็นเพียงผู้ช่วยโค้ชที่น่าจับตาของสโมสรอาซัดอันมาส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักคือกองหน้าดาวรุ่งในวัย 20 ปีที่ถูกยืมตัวมาเล่นให้กับวิลเลียมทเว เส้นทางของทั้งคู่โคจรมาพบกันในศึกฟุตบอลถ้วย KNVB ครับรอบรองชนะเลิศโดยเกมนั้นอาเซนอันมาของสล็อตขึ้นนำไปก่อนแต่แล้วอิซักก็มาประกาศสัปดาห์ด้วยการยิงประตูตีเสมอก่อนจะรับหน้าที่สังหารจุดโทษตัดสินส่งให้วิลเลียมทเวเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศระดับฝันสล็อตอย่างเจ็บแสบ เชื่อว่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับคือวันที่ฝีเท้าของอิซักได้ฝากรอยแผลและสร้างความประทับใจให้กับอาร์เนอร์สล็อตอย่างไม่รู้เรื่อง จากคู่แข่งสู่เป้าหมายเสริมทัพเบอร์หนึ่ง เวลาผ่านไปนะครับทั้งคู่ต่างเติบโตบนเส้นทางของตัวเองจนกลายมาเป็นบุคคลสำคัญในพรีเมียร์ลีก และดูเหมือนความชื่นชมที่เคยมีให้กันจะยังคงอยู่อิซักเคยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนัดชิงคาราบาคัพว่าเขาสนุกมากที่ได้เจอกับลิเวอร์พูลเพราะมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกัน คือเน้น pressing สูงและเล่นเกมรุกที่ดุดันเป็นสไตล์ที่เขาชื่นชอบ ขณะที่สล็อตเองก็เคยออกมาชื่นชมลูกยิงของอิซักที่ทำได้ในเกมกับลิเวอร์พูลว่าเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมมากและทรงพลังสุดๆจากความประทับใจในฐานะคู่แข่งเมื่อ 5 ปีก่อนนะครับสู่เป้าหมายการเสริมทัพกดกันที่อาจจะกลายเป็นเพื่อนร่วมงานกันที่แอนฟิลด์ในอีกไม่ช้าแฟนบอลต้องจับตามองมหากาพย์นี้อย่างใกล้ชิดนะฮะ สะเทือนตลาดการซื้อนักเตะนะครับหงแดงทุบสถิติสโมสรล่าอิซักสัญญาณชัดอาจได้ลงเล่นนัดสุดท้ายให้สาลิกาดงไปแล้ว ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอมหาศาล110 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักแต่ถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธและเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่ที่สูงกว่าเดิม สถานการณ์ในตลาดการซื้อนักเตะพรีเมียร์ลีกกำลังร้อนระอุถึงขีดสุดเมื่อหงแดงลิเวอร์พูลเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อทุบสถิติสโมสรในการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าดาวยิงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าดาวยิงชาวสวีเดนอาจได้ลงเล่นเกมสุดท้ายหนีสีเสื้อขาวดำไปแล้ว สัญญาณแตกหักเมื่ออิซักไม่กลับมาซ้อมความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นเมื่ออิซักมีกำหนดการกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในสัปดาห์นี้แต่กลับมีสัญญาณที่น่ากังวลออกมาจากนักข่าวสายตรงของนิวคาสเซิลอย่างเคลกโฮปซึ่งเป็นคนแรกที่เปิดประเด็นว่าอิซักได้ขอขึ้นบัญชีย้ายทีม โฮปเปิดเผยว่าการที่อิซักไม่ได้เดินทางไปทัวร์เอเชียกับทีมแม้จะอ้างเหตุผลเรื่องอาการบาดเจ็บแต่เบื้องลึกก็คือความต้องการของนักเตะเองและการที่เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมยังไม่ได้พูดคุยกับนักเตะโดยตรงยิ่งตอกย้ำถึงความไม่แน่นอนในอนาคต มันน่าแปลกใจถ้าหากเขาจะเดินทางกลับมาและเข้ามาซ้อมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโฮปกล่าว พฤติกรรมของเขาบ่งชี้ว่าเขาอาจจะไม่กลับมาแล้วทุกอย่างตอนนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวอเล็กซานเดอร์อิซักอาจจะลงเล่นเกมสุดท้ายกับสโมสรไปแล้ว ตัวแปรสำคัญเชสโกคือโดมิโนตัวสุดท้าย อย่างไรก็ตามนะครับชะตากรรมของเดียวนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่ในมือของลิเวอร์พูลหรืออิซักเพียงฝ่ายเดียวนะครับแหล่งข่าวระบุชัดเจนว่านิวคาสเซิลจะไม่มีวันปล่อยเพชรเม็ดงามของพวกเขาออกจากทีมจนกว่าจะเซ็นสัญญาคว้าตัวแทนได้สำเร็จ เป้าหมายอันดับหนึ่งของสาลิกาดงในขณะนี้คือเบนจามินเชสโกกองหน้าฟอร์มแรงซึ่งกำลังเป็นที่หมายปองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันการตัดสินใจของเชสโกในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จึงเปรียบเสมือนโดมิโนตัวสุดท้ายที่จะกำหนดทิศทางของมหากาพย์นี้ ถ้าเชสโกเลือกนิวคาสเซิลคาดว่าดีลของอิซักสู่ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าอย่างรวดเร็วในทันที ถ้าเชสโกเลือกทีมอื่นหรือต้นสังกัดไม่ขายลิเวอร์พูลอาจต้องรอต่อไปอีกยาวนานขณะที่นิวคาสเซิลก็ต้องกลับไปเริ่มต้นหาเป้าหมายใหม่ในตลาดนักเตะที่เวลาเหลือน้อยลงทุกทีบทสรุปเรื่องราวทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผยในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแฟนบอลทั้งสองต้องจับตาอย่างไม่กระพริบนะฮะ อนาคตขวัญอยู่บนเส้นด้ายครับเอาอิหร่านรุกหนักจอยื่น70ล้านยูโรล่าตัวนูนเยส จับตาเกมอุ่นเครื่องนัดชี้ชะตานะฮะ บทสรุปมหากาพย์การย้ายทีมของดาร์วิน นูนเยสใกล้เข้ามาทุกขณะนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางกระแสข่าวร้อนแรงว่า เอาอิหร่านนะครับยอดทีมจากซาอุดิอาระเบียเต็มทุ่มข้อเสนอมหาศาลถึง70ล้านยูโรราว 2,700 ล้านบาทเพื่อกระชากตัวดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยออกจากถิ่นแอนฟิลด์ โดยทุกสายตาจับจ้องไปที่เกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของลิเวอร์พูลซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณที่ชี้ขาดอนาคตของดาร์วิน นูนเยส สปริตเหนือข่าวลือนูเยสก็ยังซ้อมเต็มที่แม้ประตูย้ายทีมเปิดกว้าง แม้จะตกเป็นเป้าหมายสำคัญของอัลฮิลาลนะครับและมีกระแสข่าวการเจรจาย้ายทีมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ดาร์วินนูนเยสในวัย 26 ปีนะครับยังคงแสดงความเป็นมืออาชีพอย่างน่าชื่นชมเขายังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมหงแดงอย่างเต็มที่ก่อนเกมอุ่นเครื่องกับแอตเลติกบิลเบาในค่ำคืนวันจันทร์นี้ เบนจาคอบนะครับนักข่าวชื่อดังก็ได้เปิดเผยเบื้องลึกนะครับว่าอัลฮิลาลจริงจังกับดีลนี้มากทีมดังจากซาอุติดตามสถานการณ์ของนูนเยสอย่างใกล้ชิดและพร้อมเดินหน้าเจรจาในทันทีกลยุทธ์เจรจาอัลฮิลาลพยายามตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนูนเยสให้ได้ก่อน แล้วจึงจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับลิเวอร์พูลพิจารณา ค่าตัวชัดเจน ก็เสนอตั้งต้นอยู่ที่ 70 ล้านยูโรนะครับซึ่งเป็นจำนวนเดียวกันกับที่เคยมีการเจรจาในตลาดรอบที่แล้วและอาจเพิ่มขึ้นได้หากเงื่อนไขการจ่ายเงินเป็นที่น่าพอใจความเป็นมืออาชีพของนูนเยสสวนทางกับนักเตะบางรายที่อาจเลือกกดดันสโมสรเพื่อขอย้ายทีมเขายังคงทุ่มเททำหน้าที่ของตนเองจนถึงวินาทีสุดท้ายสมกับที่เคยแสดงความเคารพต่อเพื่อนร่วมทีมด้วยการทำท่าดีใจเป็นเอกลักษณ์ของดิโก้โจต้าแล้วทำประตูได้ในเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้เกมอำลาจับตานัดสุดท้ายชี้ชะตาเกมอุ่นเครื่องกับแอตเลติกบิลเบาไม่ใช่แค่เกมเตรียมความพร้อมธรรมดาอีกต่อไปนะครับแต่มันคือตัวชี้วัดสำคัญในดีลนี้ถ้านุนเยสได้ลงสนามก็อาจเป็นสัญญาว่าการเจรจายังไม่คืบหน้าหรืออัลฮิลาลยังไม่พร้อมยื่นข้อเสนอในตอนนี้แต่ถ้านุนเยสไม่มีชื่อในทีมนั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าการย้ายไปยังอัลฮิลาลใกล้ลุล่วงเต็มทีและบทบาทของเขากับลิเวอร์พูลได้สิ้นสุดลงแล้ว ไม่ว่าบทสรุปจะมาเป็นอย่างไรครับดาร์วินเยสได้พิสูจน์เห็นถึงความเป็นมืออาชีพที่น่าเคารพและเขาสมควรได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลหงแดงสำหรับความทุ่มเทจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในอาชีพของเขานะฮะ แตกหักเพนแนนเชื่ออิซักพร้อมทำทุกทางเพื่อให้ได้ย้ายซบหงแดง เจอร์แมนเพนแนนนะครับอดีตปีกคนดังของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงวิธีที่อเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกของนิวคาสเซิลอาจกำลังพยายามใช้เพื่อผลักดันการย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์โดยก่อนหน้านี้ตนเองก็เคยทำในแบบเดียวกันระหว่างอาชีพการค้าแข่ง อิซักกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับลิเวอร์พูลแม้ว่าหงแดงนะครับจะโดนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอ120 ล้านปอนด์ไปแล้วแต่สื่อหลายแห่งยังเชื่อนะครับว่าการย้ายทีมครั้งนี้อาจเกิดขึ้นก่อนตลาดนักเตะจะปิดทำการปัจจุบันอิซักกำลังมุ่งหน้ากลับมายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อรวมตัวกับเพื่อนร่วมทีมชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลโดยช่วงก่อนหน้านี้เจ้าตัวไม่ได้ร่วมเดินทางไปทัวร์เอเชียกับสโมสร แต่เลือกฝึกซ้อมแบบส่วนตัวกับเรียลโซซิดัดอดีตต้นสังกัดขณะเดียวกันอิซักได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการเดินออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คและมีความตั้งใจที่ย้ายไปแอนฟิลด์โดยเพนแนนก็เชื่อว่าดาวยิงชาวสวีเดนในวัย 25 ปี พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สวมเสื้อลิเวอร์พูล อดีตนักเตะเลือดผู้ดีนะครับกล่าวผ่านท็อปสปอร์ตสื่อชั้นนำว่าจากฝั่งของนักเตะเขาจะติดต่อกับเอเย่นต์อย่างไม่หยุดหย่อนและพยายามทำทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้เพื่อให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เขาน่าจะพยายามทำให้นิวคาสเซิลรู้สึกอึดอัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ในการผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จ เพื่อให้ข้อตกลงนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ง่ายที่สุด เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเจรจาย้ายทีมครั้งนี้ เขาจะมีการพูดคุยกับเอเย่นต์เพื่อหารือเรื่องต่างๆเพนนั้นซึ่งสามารถผลักดันให้ตัวเองย้ายจากเบอร์มิงแฮมซิตี้มาลิเวอร์พูลได้สำเร็จเมื่อปี 2006 กล่าวต่อว่าตอนที่ผมย้ายไปลิเวอร์พูลพอได้ยินว่าพวกเขาสนใจผมก็โทรคุยโทรศัพท์ไม่หยุดเลยผมบอกเอเย่นว่าได้โปรดทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นทำให้มันเกิดขึ้น ผมทะเลาะกับเอเย่นอยู่ประมาณ1เดือนตลอดช่วงปรีซีซั่นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยผมถามทุกวันว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างผมเหมือนเด็กตัวเล็กๆเลยผมเปรียบเทียบว่าผมอาจโยนของเล่นออกจากรถเข็นเด็กและบอกว่าทำให้มันเกิดขึ้นไม่งั้นผมจะไม่คุยกับคุณแล้ว แต่จริงๆผมไม่ได้บอกเขาว่าจะทำแบบนั้นหรอกแต่เราก็มีการพูดคุยกันจนมันสำเร็จแพนนั้นกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 สิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ